เราสองคนก็จะพามาเอาใจสายมูนะคะ โดยคนสายมูแบบพวกเราสองคนนั่นเองค่ะ ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องความรักของพวกเรากันบ้างนะคะ
ความรัก
ก็คือความรักของน้ำขิงก่อนดีกว่าว่าเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
แล้วเราก็อยากให้ทุกคนมีความรักไปพร้อมๆกับเรานะคะเราก็เลยพาทุกคนมา
ใช่
ไปด้วยกันกับเรา
ไปด้วยกันนะคะทุกคน
ในการคำที่ว่าอะไร ไปด้วยกันไปได้ไกล
อยากจะให้เดินอ้อมไปอีกทางนึงนะคะ ไม่อยากให้เดินเข้าออกทางเดียวค่ะ เพราะว่า เอ่อ เป็นความเชื่อเนาะ
อาจารย์เกษมอยากมีความรักหรือเปล่าคะ
我们是相送定是上山，不是泪，有些子受过呀，朋友。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเบตตี้แล้วก็น้ำขิงอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็จะพามาเอาใจสายมูนะคะ โดยคนสายมูแบบพวกเราสองคนนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพาไปไหว้เทพฮินดูนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนดูจากสีชุดเรานะคะ ว่าชมพูขนาดนี้ ให้เดาว่าเราจะไปที่ไหน เดี๋ยวให้น้ำขิงเฉลยกันดีกว่าค่ะว่าเราจะไปที่ไหนคะ
วันนี้นะคะเราก็จะไปไหว้ พระแม่ลักษมีกันนะคะ ซึ่งเราก็จะมาบอกเคล็ดลับเพื่อนๆด้วยว่าไหว้กันยังไง เคล็ดลับเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปกันเลยค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ ก็ก็จะมีเคล็ดลับมาบอกค่ะ ก็คือให้มาไหว้พระพิฆเนศหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะคะ เพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะคะ แล้วก็เทพแห่งการเริ่มต้น เราก็จะมาเริ่มต้นไหว้ที่นี่ก่อนนะคะ
ค่ะแล้วก็ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นพระตรีมูรตินะคะ ซึ่งก็จะช่วยเรื่องความประสบความสำเร็จในชีวิตการเงินการงานแล้วก็โชคลาภนะคะ แต่ว่าที่เด่นๆเนี่ยก็คือเป็นเรื่องความรักเช่นกันนะคะ ข้างหลังเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะไหว้ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ไปก่อน เดี๋ยวเราไปตึกเกสรกันต่อเลยค่ะ
ไปกันเลย
ระหว่างนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยถึง เรื่องความรักของพวกเรากันบ้างนะคะ
ความรัก
ก็คือความรักของน้ำขิงก่อนดีกว่าว่าเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีความรักนะคะ อยู่ตัวคนเดียว โสดมาก
โสดเหมือนกันนะคะโสดทั้งคู่เลยค่ะ เดี๋ยวแปะไอจีไว้
ตึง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 
<laughs>
แล้วเราก็อยากให้ทุกคนมีความรักไปพร้อมๆกับเรานะคะเราก็เลยพาทุกคนมา
ใช่
ไปด้วยกันกับเรา
ไปด้วยกันนะคะทุกคน
ใช่ตามคำที่ว่าอะไร ไปด้วยกันไปได้ไกล
<laughs>
อาจารย์เกษมอยากมีความรักหรือเปล่าคะ
เอาไปนะอะไรนะคะ
อาจารย์เกษมอยากมีความรักหรือเปล่าคะ
ใช่
ถ้าอาจารย์เกษมอยากมีความรักนี่ค่ะ
มาที่นี่เลยนะคะ
มาที่นี่นะคะ
เดี๋ยวเรารอขึ้นลิฟต์นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรงที่จุดไหว้นะคะ แล้วก่อนไปไหว้พระแม่ลักษมีเนี่ยเราก็ต้องมีดอกบัวก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เราก็ได้ไปซื้อดอกบัวมาแล้วนะคะ ก็คือที่นี่จะมีจุดขายเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังเราก็จะสำหรับคนที่เอ่อนำดอกบัวหรือว่านำของมาถวายเขาก็จะมีพานให้นะคะ แล้วก็ดอกบัวนะคะ ที่เขาเอามาถวายเพราะว่าเชื่อว่าพระแม่เนี่ยเกิดมาจากดอกบัวใช่ไหมคะ แล้วก็เชื่อว่าดอกบัวจะเป็นสื่อนำนะคะ ให้ไปถึงพระแม่นั่นเองค่ะ แล้วก็เลยถวายเป็นดอกบัวแปดดอกในวันนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับใครถ้าไม่มีดอกบัวนะคะ ก็สามารถนำดอกไม้อื่น หรือว่าเป็นแบบว่าดอกไม้สีแดง ดอกไม้สีชมพูของสีแดงของสีชมพูอะไรก็ได้ค่ะ มาถวายก็ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระแม่กันเลยค่ะค่ะ แล้วก็มีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ทุกคน ถ้าใครมาไหว้นะคะ ก็คือให้ไปไหว้ยืนไหว้อยู่ที่ข้างหน้าพระแม่ลักษมีเลยนะคะ เขาจะได้เห็นเรานะคะ แล้วก็ที่เราแต่งตัวนี่ขนาดสีชมพูกันขนาดนี้ก็คือคุมโทนพระแม่ลักษมีมากเลยนะคะ ก็สำหรับใครมาไหว้ ไหว้เสร็จแล้วก็อยากจะให้เดินอ้อมไปอีกทางนึงนะคะ ไม่อยากให้เดินเข้าออกทางเดียวค่ะ เพราะว่า เอ่อ เป็นความเชื่อเนาะต่อไปเราจะพาเพื่อนๆแวะไปหมู่อีกหนึ่งที่ค่ะ ไปติ
ไปที่ไหน
ใช่ ไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
เคล็ดลับการไหว้นะคะก็คือเราจะเดินเข้าทางข้างหน้านะคะ แล้วก็ไหว้พระพักตร์ทั้งสี่พระพักตร์นะคะ โดยการวนตามเข็มนาฬิกานะคะ แต่ละพระพักตร์เนี่ยก็จะเอ่อขอใน เรื่องขอพรในเรื่องต่างๆแตกต่างกันไปนะคะ อย่างพระพักตร์ที่หนึ่งเนี่ยขอพรเรื่องอะไรคะน้ำ
พระพักตร์ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเน้นเป็นเรื่องของการเรียนการงานอาชีพค่ะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะคะคือพระพักตร์ที่สองพระพักตร์ที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าพวกหนี้สินประมาณนี้
ใช่ค่ะ ส่วนพระพักตร์ที่สามนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวสุขภาพนะคะ หรือว่าความรักค่ะ แล้วก็พระพักตร์ที่สี่เนี่ยก็จะเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ ประสบความสำเร็จเงินทองชื่อเสียงประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราลงไปไหว้กันเลยนะคะ
ตอนนี้ก็คือคนเยอะมากนะคะทุกคน
ใช่วันนี้คนเยอะมากตอนนี้คือเวลาประมาณสี่โมง สี่โมงเย็น คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ ตอนเย็น แต่ละพระพักตร์ก็ความหมายขอพรไม่เหมือนกันเนาะ แน่นอนว่าเราจะไปที่พระพักตร์ที่เท่าไหร่คะ
เรื่องความรักแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ พระพักตร์ที่สามนะคะ ก็จะเป็นขอเรื่องความรักครอบครัวสุขภาพอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่แต่ว่าเราก็ไหว้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราต้องการความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองทุกๆด้านนะคะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับ vlog พาไปมู
ใช่ค่ะ เพื่อนๆได้ยื่นเล็บให้พ่อแม่ดูทางออนไลน์หรือเปล่าคะ เผื่อพ่อแม่จะเห็นนะคะ
เผื่อแบบว่าจะส่งคนบนฟ้ามาให้ทุกคน
ถูก
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ คลิปต่อไปเราจะไปไหนทำอะไรยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะคะ
เย้ เริ่มต้นปีก็ต้องเริ่มต้นด้วยการมูนะคะทุกคน
เริ่ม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 เลย มาแน่ New Year New Boyfriend
อยู่อย่างเนี่ยบอยเฟ
จะใช่หรือไม่นะคะ เพราะแม่จะ
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม
เออ ใช่
่
ยังไงสิ เพราะแม่จะ cancel ออเดอร์พวกเราหรือเปล่า